สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พระคัมภีร์ต่อไปนี้นะครับผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสดู นะครับการสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั้นอยู่หลังจากเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ การสร้างฟ้าสวรรค์ฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่อยู่หลังจากเหตุการณ์ต่อไปนี้ ก็คืออยู่หลังจากเหตุการณ์เรียกว่าความทุกข์เวทนาครั้งยิ่งใหญ่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า the Great Tribulation Tribulation ก็คือการทนทุกข์ทรมานซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์ตั้งแต่บทที่ หลังจากบทที่3นะครับบทที่4 5 6มาเรื่อยๆจนท่านถึงบทที่20นะครับเราเห็นว่าการเป็นฉากของการทนทุกข์เวทนาครั้งใหญ่และเป็นพระคัมภีร์ที่น่ากลัวที่สุด เป็นความทุกข์เวทนาเป็น suffering เป็น สิ่งที่เป็นความทุกข์มากมายเหลือเกินเรียกว่าวิบัตินะครับมีตรามีแตรมีขันนะครับ3ประเภทและแต่ละประเภทเนี่ยมี7อย่าง7อย่าง7อย่างพี่น้องลองไปดูนะครับในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยตั้งแต่บทที่4เป็นต้นไป จะมี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือการสร้างฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่เยรูซาเล็มใหม่ เพื่อเรา นะครับเพื่อเรา โดยเกิดขึ้นหลังจาก การทุกเวทนา เกิดขึ้นหลังจากการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซู เกิดขึ้นหลังจากอาณาจักรพันปี นะครับเกิดขึ้นหลังจากการกบฏครั้งสุดท้ายของมารซาตานเกิดขึ้น หลังจากการพิพากษา มารซาตานครั้งสุดท้ายเรียกว่า final judgment และเกิดขึ้นหลังจากการพิพากษาบนบัลลังก์สีขาวอันยิ่งใหญ่ พี่น้องเห็นไหมครับว่าจะมีการพิพากษาสองอย่างด้วยกันนะครับสีน้ำเงินกับสีเทาๆนะ สีน้ำเงินเนี่ยคือการพิพากษาซาตาน ซาตานถูกโยนไปในบึงไฟ นะครับแล้วก็การพิพากษาบนบัลลังก์สีขาว นะครับก็คือการพิพากษาประธานบำเหน็จหรือว่าปูนบำเหน็จ นะนั่นคือการพิพากษา สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า มีการพิพากษา อยู่หลายครั้งนะครับ มีการที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ต่างๆมากมาย หลายๆคนนะครับตายไปแล้วโดยที่ไม่รู้ครับว่าเอ๊ะพระคัมภีร์พูดอะไรนั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจมากเพราะว่าไม่ได้เรียนพระคัมภีร์และไม่รู้ความจริงตรงนี้และทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยที่อยู่ในโลกนี้ เขาอยู่แบบ คนไม่มีความหวัง ทั้งที่เขาจะควรจะมีความหวังจากการรู้จักพระเจ้าจากการอ่านพระคัมภีร์เขา เสียดายมากเขาจากไปโดยไม่รู้ เหมือนกับ หลายๆท่านนะครับ มาบอกกับผมว่าอยากจะรู้ว่าเนี่ยตอนฉันป่วยเนี่ยฉันมีสิทธิ์อะไรบ้างในฐานะเป็นคนไทย นะครับ ภายในเดือน2เดือนนี้นะครับเราจะจัดการอบรมครับพี่น้องครับให้กับบรรดาผู้อาวุโสผู้ที่ มีญาติพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยว่า เรามีสิทธิ์อะไรบ้าง นะครับในฐานะเราเป็นคนไทยนะครับหลายคนเนี่ยไม่รู้สิทธิ์ก็เลยไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์อะไรก็เลยไม่ได้รับสิทธิ์ ฉันใดฉันนั้นในชีวิตของคริสเตียนก็เหมือนกันเรามีสิทธิ์เยอะแยะมากมายในโลกนี้นะครับที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้แต่เราไม่รู้สิทธิ์ของเรานั่นคือความน่าเสียดายเสียใจมาก หลายครั้งนะครับเราจะมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์เรารู้ถึงพระสัญญาของพระเจ้ามากมายเหลือเกินแต่เราไม่รู้สิทธิ์ที่อันนี้เพราะเราไม่ยอมเรียนพระคัมภีร์ไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่มาเข้าร่วมระวีครับ นะครับเราได้รับประทานเราได้รับของประทานคือสันติสุขและพระคุณของพระเจ้าจากการอธิษฐาน นะครับผมเป็นศิษยาภิบาลเนี่ยผมก็พยายามหนุนใจให้พี่น้องอธิษฐานนะครับ เปิดโปรเจกต์ ในการเชิญชวนพี่น้องมาอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวกับศิษยาภิบาลนะครับก็มีความชื่นชมดีมีการอธิษฐานเผื่อตรงนั้นแต่น่าเสียดายที่หลายๆคนไม่ใช้สิทธิ์ ไม่รู้สิทธิ์และไม่ใช้สิทธิ์ตรงจุดนี้เองทำให้ท่านขาดพระพร ชีวิตของเราขาดสันติสุขที่มาจากพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับ ในฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่นั้นคือสวนเอเดนแห่งใหม่ มีคุณลักษณะที่สำคัญ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่21ขอโทษนะ22ข้อที่1ข้อที่2นะครับ พระเจ้า ได้สำแดงให้ยอห์นนะครับได้เห็นอย่างนี้ และท่านสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตใส เหมือนอย่างแก้วผลึกไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมษโปดก ไปที่กลางถนนของนครนั้นและริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งมีต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกผล12ชนิดมันออกผลทุกเดือนใบของต้นไม้นั้นใช้สำหรับรักษาโรคของบรรดาประชาชาติ พี่น้องครับ พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าสวนเอเดนแห่งใหม่นั้น เป็นสวน นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสวนเอเดนเดิมที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแต่ทีแรกเลยก็คือว่ามีแม่น้ำแห่งชีวิตเหมือนกัน มีต้นไม้แห่งชีวิตเหมือนกัน ต้นไม้แห่งชีวิตในสวนเอเดนแรกนั้นครับก็คือว่าเป็นต้นไม้ที่มีผลที่ใช้รักษาโรคได้หมายความว่าเมื่อเกิดความเสื่อมเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะครับนะจะสามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพได้เกิดการฟื้นฟูบูรณะได้ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่สวนเอเดนแห่งแรก แต่สวนเอเดนแห่งที่สองนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน แต่ไม่มีความป่วยไม่มีความตายจึงไม่ต้องใช้รักษาโรคอีกต่อไป ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับเราเห็นภาพเปรียบเทียบระหว่างวิวรณ์ซึ่งเป็นสวนเอเดนแห่งใหม่แล้วก็ในปฐมกาลซึ่งเป็นสวนเอเดนเดิมทีที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้มนุษย์นั้นชื่นชมและมีความสุขอยู่กับสวนนั้น แต่เนื่องจากความบาปที่มนุษย์ทำอาดัมและเอวานั้น ทำให้มนุษยชาตินั้นหล่น ออกจากมาตรฐานของพระเจ้า ความบาปนั้นทำให้มนุษย์ต้องพบกับผลของความบาป นั่นคือสิ่งที่ยอห์นได้รับการหนุนใจครับเมื่อเขาเห็น ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่เขาหนุนใจตัวเองและเขียนพระธรรมวิวรณ์หนุนใจพวกเราทั้งหลายทุกคน ยอห์นเห็นว่าการที่พระประสงค์ของพระเจ้าจะบรรลุ ความสำเร็จโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นคือความชื่นชมดีและเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ที่เราได้มีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ ให้เราดำเนินชีวิตแบบที่มีพระเยซูเป็นศูนย์กลาง และเยรูซาเล็มใหม่นี้ ไม่ใช่แค่การกลับคืนสวนเอเดนเฉยๆแต่เป็นการก้าวไปสู่เยรูซาเล็มใหม่ซึ่งเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในความเป็นมนุษย์ของเราที่เราจะสัมผัสกับเยรูซาเล็มใหม่ เยรูซาเล็มเดิมนั้นเป็นเยรูซาเล็มที่กษัตริย์ดาวิดได้สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะมีพระวิหาร เยรูซาเล็มใหม่ เป็นเยรูซาเล็มที่ไม่มีพระวิหาร บางท่านบางคนอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ถามว่าทำไมเยรูซาเล็มใหม่ไม่มีพระวิหารเหมือนกับเยรูซาเล็มเดิม พี่น้องดูภาพทางซ้ายนะครับภาพทางซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเยรูซาเล็มนะครับทางซ้ายมือกำแพงที่เห็นเป็นกำแพงยาวๆทางด้านนะครับทอดมาทางด้านขวานะครับก็คือกำแพงร้องไห้หรือ Wailing Wall เป็นสถานที่ที่เขากั้นสองข้างนะครับพี่น้องจะเห็นรั้วขาวๆที่อยู่ตรงขอบนะครับเนี่ย ภาพทางซ้ายมือนะครับก็กั้นระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ทางด้านขวามือก็เป็นผู้หญิงนะครับอยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นผู้ชาย นะครับแล้วภายใต้กำแพงเนี่ยมีทางลงไปนะครับนะจะเห็นโค้งๆเป็นซุ้มนะครับนะทางลงไปข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็นที่ที่พระวิหารหลังเดิมตั้งอยู่ แล้วกำแพงทางตะวันตกนี่นะครับเป็นสถานที่ที่ใกล้กับพระวิหารหลังเดิมมากที่สุด แล้วพระวิหารหลังเดิมพี่น้องครับก็อยู่ในภาพทางด้านขวา นะครับพระวิหารหลังเดิมจะอยู่ในภาพทางด้านขวาและที่เป็นตึกสูงขึ้นมานะครับเป็นอาคารสูงขึ้นมานี่เขาเรียกว่าเป็นอภิสุทธิสถานครับอภิสุทธิสถานคือ Holy of Holy ซึ่งเป็นที่ที่ปุโรหิตเนี่ยจะเข้าไปข้างในเนี่ยเพียงครั้งเดียวผ่านม่านครับ เพื่อที่ถวายบูชา ลบความบาป ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และหลังจากนั้นค.ศ. 70 เยรูซาเล็มถูกทำลายพระวิหารนี่ถูกทำลายถูกเผาลอกเอาทองที่อยู่ข้างในไปจนหมดแล้วก็ถูกทำลายไม่เหลือซากเลย เหลือแต่ กำแพงนะครับกำแพงโบราณนะครับนะทางด้านซ้ายยาวๆเนี่ยฮะที่มีต้นหญ้านะครับ งอกอยู่นั่นนะ นั่นคือกำแพงเดียวที่เหลืออยู่และเป็นกำแพงที่ อยู่ใกล้กับอภิสุทธิสถานที่ถวายบูชาของปุโรหิตที่เข้าไป ปีละหนึ่งครั้งใกล้ที่สุดแล้วแล้วคนยิวเนี่ยก็มาที่ฐานที่นั่นเราเรียกว่ากำแพงร้องไห้เพราะเขาร้องไห้คร่ำครวญอยากจะเห็นการสร้างพระวิหารใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่พระคัมภีร์ยอห์นทำให้เราได้รับการหนุนใจมาก ทำให้เราได้รับความชื่นชมยินดีและมีความหวังมากก็คือว่า ในเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยไม่มีพระวิหารเพราะอะไร พระคัมภีร์กล่าวไว้ครับ ว่าพระเยซูสถิตอยู่พระเจ้าสถิตอยู่ในเยรูซาเล็มใหม่จึงไม่จำเป็นต้องมีพระวิหารครับเพราะพระวิหารนั้นเป็นที่สถิตของพระเจ้าแต่ต่อไปนี้ไม่ต้องมีพระวิหารแล้วเพราะพระเจ้าสถิตอยู่ในเยรูซาเล็มใหม่นี้ทุกแห่งที่พระเจ้าสถิตอยู่นั้นคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับทุกแห่งที่พระเจ้าสถิตอยู่นั้นคือ พระวิหาร พี่น้องครับชีวิตของเราเป็นวิหารของพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเราพระคัมภีร์ใหม่พูดชัดเจนว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า เมื่อเราเป็นวิหารของพระเจ้าเราเป็นที่สถิตของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในชีวิตของเราครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในชีวิตของเราพี่น้องครับชีวิตของเราเนี่ย จึงต้องเป็นชีวิตที่นมัสการพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้า จึงต้องเป็นชีวิตที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วเขาเห็นพระเจ้าเขาเห็นการสถิตของพระเจ้า นั่นคือชีวิตที่มีเหมือนพระเยซูครับชีวิตที่ มีเกียรติมีสง่าราศี มีวันหนึ่งในอนาคตเราจะเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังฤทธานุภาพของพระเจ้าเป็นเมืองแรกและเมืองเดียวที่พระเจ้าประทับอยู่ และเป็นเมืองแรกและเมืองเดียว ไม่มีอีกแล้วที่เป็นนิเวศบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และถาวร ไม่ต้องมีพระวิหารอีกต่อไปเป็นเมืองแรกและเมืองเดียวที่มีการนมัสการพระเจ้าผู้สร้างอย่างแท้จริงและใจกลางของดินแดนแห่งพันธสัญญานี้เยรูซาเล็มนั้นเป็นตัวแทนของดินแดนพันธสัญญาขั้นสูงสุดครับคือการทรงสร้างเทียบการฟื้นฟูใหม่หมด ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับไม่มีสิ่งใดๆที่ไม่ดีอีกต่อไปต่างจากกรุงเยรูซาเล็มเก่ามากมายเหลือเกินเพราะอะไรครับเพราะกรุงเยรูซาเล็มเก่านั้นเป็นที่ประทับของกษัตริย์อิสราเอลส่วนใหญ่ที่เสื่อมทรามเสื่อมเสีย ทำความผิดความบาปแต่เยรูซาเล็มใหม่นั้นจะถูกปกครองโดยพระเจ้าถูกสร้างขึ้นใหม่โดยพระเจ้าไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์อีกต่อไป
พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เหมือนดังต้นไม้ ที่โตและสูงใหญ่ ความรักพระองค์ถูกส่งต่อเรื่อยไป แม้วันเวลา จะพ้นผ่านเท่าไร จะไม่ลืมเลือนสิ่งที่ทรงเรียกในใจ เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจก้าวเดินไป ตามพระองค์ ให้ชีวิตนี้เป็นผลที่งดงาม ประกาศพระนามเป็นพรอย่างมากมาย เข้าเฝ้าพระองค์ได้โดยไม่ละอาย ทุ่มเทแรงใจ สุดความคิดสิ้นกำลัง เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ เราจะก้าวต่อไป จนถึงเส้นชัย ทำต่อไป ตามน้ำพระทัยเราจะก้าวต่อไป จนถึงเส้นชัย ทำต่อไป ตามน้ำพระทัย เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดิ ไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป สู่เส้นชัย